สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่เล่นฤาษีผสมนะครับ เลี้ยงดูฤาษีผสมนี่ดุจดังลูกเลยนะครับ เพราะว่าเราทุกคนนั้นชอบไม้ชนิดนี้ครับ ไม้ชนิดนี้มีทั้งหมดสี่สายพันธุ์ครับร้อยกว่าสีนะฮะประมาณร้อยห้าสิบสีดูสิครับ มันมากมายสักขนาดนี้นะไม่ให้หลงไหลได้อย่างไรนะครับเขาบอกว่าเลี้ยงไม้ครับต้องเลี้ยงไม้ใบแบบนี้ครับถ้าเลี้ยงดอกนี่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เชยชมครับแต่ถ้าเลี้ยงใบนี่ได้เห็นเลยครับว่ามันสวยไม่สวยยังไงมันแก้ไขได้ง่ายนะครับวันนี้นะครับในเมื่อเข้าหน้าฝนแล้วนะครับผมจะมาชี้แจงแถลงไขว่าหน้าฝนนั้นเราจะควรจะเลี้ยงฤาษีผสมได้อย่างไรครับแหมให้มันงามนะครับ ตอนนี้เรื่องสีเราไม่ต้องพูดถึงครับให้ประคองเรื่องรากเน่าโคนเน่าครับยุบตายครับเรามาแก้ไขเรื่องนี้กันดีกว่าครับการที่เราจะเลี้ยงฤาษีผสมนะครับในช่วงหน้าฝนนั้นเราต้องจำแนกเป็นประเภทก่อนครับว่าประเภทไหนทนแดดทนฝนนะครับประเภทไหนอ่อนแอนะครับประเภทที่อ่อนแอครับไม้นะครับลักษณะไม้ใหญ่อย่างนี้ครับใบใหญ่ๆนะให้โดนแดดสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าเกินนี้นะครับถ้าเกินนี้เนี่ยเขาสามารถเฉาได้ครับ แต่ถ้าหากใบเป็นยิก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 แบบนี้ครับไม่มีปัญหาครับอยู่กลางแดดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะไม้ชนิดนี้ทนครับดูลำต้นนะครับลำต้นของเขาเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมหมดเลยนะ ทุกสายพันธุ์นะครับแล้วก็นี่ครับแนะนำเลยครับว่าถ้าเป็นต้นใหญ่แบบนี้ครับเราก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับห่วงอย่างเดียวว่าน้ำในดินนะครับอย่าให้มันแห้งอย่างเดียวนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในเมื่อว่า กิ่งก้านสาขานะครับคุมรากคุมโคนหมดแล้วแบบนี้โอกาสยุบตายจะน้อยนะครับแต่ถ้าหากว่า ยังไม่คุมโคนของเขาเนี่ยนะ ยังไม่มีอะไร กิ่งก้านสาขายังไม่คุมเนี่ยแดดส่องถึงเนี่ยทำให้เขาตายได้ครับเพราะเขาหากินตามหน้าดินนะใครที่ปลูกลงดินครับเราก็หมั่นนะฮะหาเศษใบไม้เศษอะไรครับมาถมโคนไว้ครับเพื่อที่จะอย่าให้เขานั้น ได้โดนแดดนะครับที่ใต้โคนนะส่วนใบนะครับเวลาเรารดน้ำไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับใบ แค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะได้ฤาษีผสมที่สวยงามตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ไม่ยุบตายไปในทีเดียวการเลี้ยงหน้าฝนนะครับถือว่าปราบเซียนเลยทีเดียวนะครับเราต้องดูแลให้ดีเพราะว่าถ้าน้ำเยอะเกินไปฤาษีผสมนะครับบางสายพันธุ์เนี่ยเขาไม่ชอบน้ำเยอะนะครับแต่บางสายพันธุ์เนี่ยน้ำเยอะก็ไม่เป็นไรครับนะแต่แบบนี้ครับไม่ได้นะฮะ <laughs> เราต้องดูแลดีๆกันนะครับสำหรับฤาษีผสมของเรานะกว่าจะได้มาสักแต่ละต้นครับ เห็นความงามเขาแล้วนี่อยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนะฮะนี่ครับสวยงามไหมครับนะเราก็มีประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ช่วงหน้าฝนก็เลยไม่ได้ขยายกิ่งพันธุ์สักเท่าไหร่นะครับ ก็เห็นประมาณนี้ครับหลอมแหลมหลอมแหลมเนาะ <laughs> นะเพราะหน้าฝนนี้นะครับก็เราก็ ชะลอแล้วก็ประคองนะครับเดี๋ยวจะ ปลูกนะครับเป็นแปลงใหญ่นะครับเพื่อได้เชยชมให้กับสมาชิกแต่ละคนนะครับตอนนี้ก็เตรียมแปลงอยู่ ก็ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่ามาบอกเคล็ดลับและวิธีนะครับในการดูแล ฤาษีผสมในช่วงหน้าฝนกันนะครับสำหรับฤาษีผสมนั้นเป็นไม้มหัศจรรย์นะครับไม้โชว์ใบใครๆก็เลี้ยงได้นะครับเลี้ยงง่ายโตไวครับนะเหมือนอย่างนี้ครับเป็นพุ่มอย่างนี้ไม่ห่วงครับแต่ถ้าหากว่าใบหลอมแหลมหลอมแหลมเนี่ยห่วงได้ครับถ้าเราเลี้ยงไม่ดีนี่โคนเขาจะเน่ารากจะเน่าได้นะครับ นี่ฮะเหมือนอย่างนี้ครับสวยไหมครับใบใหญ่ๆนะฮะไปไว้ใต้โคนต้นไม้ครับใครไว้เป็นรั้วบ้านหรือโคนต้นไม้นี่จะสวยงามเลยทีเดียวครับ ให้เขาโดนแดดอย่าให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดีครับไม้แบบนี้นะครับเพราะเขาเป็นไม้อวบน้ำนะฮะโดนแดดเยอะนะฮะมันสามารถเฉาได้เราก็ว่ากันไปครับตามแนวทางของเรานะครับคนที่ชอบฤาษีผสมนี่ฮะเหมือนต้นนี้ครับใบเขาแดงสวยงามเลยทีเดียวนะครับยิ่งโดนแดดอย่างนี้ครับยิ่งแดงครับ นะเราต้องหาอะไรมาถมโคนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขานั้นอยู่อย่างนี้นะครับอ๋อคนเลี้ยงในกระถางนะครับควรเพิ่มดินนะครับทุกๆสามเดือนนะใส่ดินลงไปเพิ่มครับในกระถางถ้าหากว่ากระถางนี้มันเล็กไปแล้วนะครับเราต้องหากระถางใหญ่ครับหรือไม่เราก็ต้องให้วิธีครับก็คือเหมือนผมบอกครับทำอย่างไรก็ได้ให้กิ่งก้านนั้นคุมนะครับคุมกระถางคุมดินไปให้หมดเลยอย่างนี้ครับ ของเราฤาษีผสมนั้นจะไม่ตายจะไม่เป็นอะไรแน่นอนครับผมกันฟันธงการันตีเลยนะครับเพราะบางทีนี่การปลูกฤาษีผสมนะไปวางไว้ตามที่ต่างๆครับบางคนครับปักชำก็ยังยากนะครับไม่ใช่ว่าปลูกในกระถางอย่างเดียวนะการปักชำเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าเราควรปักชำด้วยดินอะไรนะครับเหมือน เหมือนบางคนครับผสมด้วยแกบนะครับบางคนก็แกบเผานะครับ ก็ว่ากันไปนะมะพร้าวสับอย่างนี้ครับได้หมดครับเอาที่ว่าอย่าให้น้ำมัน ขังอยู่ข้างในนะครับให้น้ำระบายได้ไวเนี่ยฤาษีผสมจะชอบนะครับเขาชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะนะครับรดน้ำนี่ได้ครับแต่พอว่าสักระยะหนึ่งนะครับพอเขาอวบน้ำเนี่ยระวังครับเราอย่าให้น้ำมากถ้าให้น้ำมากเนี่ยเขาอาจจะตายได้นะครับ นี่สวยไหมครับการให้มีดอกนะครับไม่ควรนะครับต้องเด็ดดอกทิ้งครับไอ้นี่เราจะเอาดอกเขาไปทำพันธุ์ครับ ส่วนต้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องเฉาแน่นอนนะฮะเราก็เลยปล่อยเขาไปครับ <laughs> เพราะว่าเราต้องการขยายพันธุ์นะจากเมล็ดพันธุ์นะครับเราก็ต้องไว้แบบนี้ครับหรือไม่ก็เดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะครับเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปตากนะเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับหลายคนนะครับปลูกฤาษีผสมนะครับ ไม่เอาดอกออกนะครับ แนะนำครับดอกต้องเด็ดออกทุกครั้งที่เห็นนะครับ เพราะว่าจะทำให้ลำต้นเขาเนี่ยโทรมได้นะครับ เราต้องดูแลให้ดีครับฤาษีผสมของเรานะครับ รักเหมือนลูกนะถ้าเขาเป็นอะไรไปนี่เราก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับ มีบางคนครับไปปลูกไว้หน้าบ้านนะอยู่ตื่นเช้ามาเอ้ากิ่งหายหมดเลยนะครับ <laughs> ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ เราต้องดูแลดีๆครับ เพราะคนเราเนี่ยมันก็ต่างจิตต่างใจนะครับ เอาไปไม่บอกอีกต่างหากนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็กิ้งกังนะตามเบอร์ของนายหัวมหาชัยได้นะครับ เรามีกิ่งพันธุ์จำหน่ายนะครับ หรือ add ไลน์ตามเบอร์ได้เลยครับนะเราก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับกิ่งพันธุ์นะครับนี่แบบนี้ครับเห็นไหมครับห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ของเราไม่มีเกินไปกว่านี้นะกิ่งมีตั้งแต่สิบบาทถึงยี่สิบบาทนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเอากิ่งแบบไหนนะครับนะถ้ากิ่งสวยๆงามๆนะที่หายากหน่อยก็เราก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้นายหัวมหาชัยครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนายหัวครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ